นะครับสรุปเหมืองทองอัคาราเราไม่ได้แพ้คดีนะฮะนี่ควรจะรู้ความจริงนะครับอันที่สองนะครับจ่ายสี่หมื่นล้านก็ไม่มีการจ่ายนะเป็นเพียงการโจมตีผลประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการเมืองเพื่อมีเป้าหมายในการโจมตีพลเอกประยุทธ์ก็แค่นั้นเองนะครับแล้วก็อาชญาบัตรที่บอกว่าโอ้ยไปแลกเขาอนุญาตตั้งสี่แสนไล่นะครับมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพื่อแลกไม่ถูกฟ้องจริงไหมไม่ใช่ฮะเป็นเรื่องของการสํารวจ นะครับสำรวจก่อนต้องใช้เวลาอีกนานหรือห้าปีอยางต่ำนะครับนี่คือความจริงเรื่องเหมืองคองอาัคารานะครับเรื่องอาชีาบัตรที่เกิดขึ้นนะต้องใช้เวลาอีกนานไหมอีกนานนะเรื่องนี้ก็ใช้ไป็ประเด็นในการโจมตีคําโกหกที่เกิดขึ้นซ้ําๆก็อย่าไปเชื่อนะ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์จีวิกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจที่เป็นข่าวฮือฮามาอยู่พ่วงพักหนึ่งเรื่องของอาชีวบัตรเหมืองทองเปืองแร่อัคคราที่จู่ๆขึ้นมาเกิดขึ้นมา2 0 0 0 0 0ไร่กระทรวงอุตสาหกรรมโต้แลกข้อพิพาทนะครับ ก็ปรากฏว่ามีรายงานอย่างเป็นทางการและมีหนังสือเอกสารวะะ่อะกระทรวงอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์อนุญาตให้อาชีาบัดเหมืองแร่นะครับอัการาเพิ่มอีก200,000ไร่กระทรวงอุตสาหกรรมยันไม่เกี่ยวข้องนะครับการต่อรองข้อพิพาทเป็นคนละจุดกันนะครับจากกรณีที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและเหมืองแร่ขออนุญาตให้บริษัทอากาักรานะครับ ยื่นคำร้องอาชีบัตรพิเศษนะครับแร่24คำร้องตั้งแต่ปี2 4 0 0 2546ถึงปี2558มีเนื้อที่28894ไร่ในพื้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยประกาศเมื่อ27สิงหาคม2 5 0 3จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการเอื้อประโยชน์แลกกับ การถูกฟ้องร้องนะกรณีที่พลเอกประยุทธนะ์จันโอชาได้ใช้อำนาจตามมาตรา4 4ปิดเหมืองทองซึ่งมีมูลค่าความเสียหายกว่า30 0 0 0ล้านบาทนั้นวันที่12กันยายนนะครับนายวิชนุทัพเที่ยงอธิบดีกรมอุตสาหกรรมนะครับพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกอพอรอนะครับได้เปิดเผยถึงการประกาศของอาเชียบัตรเหมืองแร่ทองคำบริษัทอัครา นะครับว่าเป็นบริษัทคำขอค้างตั้งแต่ปี2546ที่อัการาเคยยื่นคำร้องขออาชีอาบัตรเหมืองแร่ทองคำและเงินให้กรมพิจารณาแล้วแต่กรมไม่ได้อนุญาตให้สำรวจในครั้งนั้นจำนวน24คำขอนะครับครอบคลุมพื้นที่ตำบลวังโป่งวังหินซับเปิบ หางดงหายดงนะครับแล้วก็วังสารอําเภอวังโปง่งจังหวัดเพชรบูร์นะครับขนาดพื้นที่200,000กว่าไร่นะครับกระทั่งผ่านมาแล้วทั้งหมด17ปีจนวันนี้อักราได้ยื่นคําขอใหม่อีกครั้งจากภาครัฐมีนโยบายบริหารจัดการแร่ทองคําปี2560ภายใต้พระราชบัญญัติเหมืองแร่พศ2560ทั้งนี้นะครับ เป็นคนละแปลงกับที่มีข้อพิพาทนะครับกับอักราจึงไม่ได้เป็นการอนุญาตให้อักรากลับมาเปิดดำเนินการกิจการในแปลงที่อยู่ในระหว่างกระบวนการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการตามที่หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตแต่อย่างใดนะครับเรื่องนี้เป็นคําขอตั้งแต่ปี2546ที่กรมพิจารณาแล้วแต่ไม่ได้อนุญาตให้สํารวจนะครับ และอักราก็ไม่ได้เดินเรื่องเพื่อให้ขอทบทวนอีกนานทั้งหมด17ปีจนถึงวันนี้อักรายื่นขอมาใหม่เพราะเข้าใจว่าอักราเห็นว่าภาครัฐมีนโยบายบริหารจัดการเหมือนแร่ปี2560แล้วจึงทำเรื่องขอพิจารณาอีกครั้งโดยล่าสุดอยู่ระหว่างส่งเรื่องเข้ามาให้กรมพิจารณากรมยังไม่ได้รับเรื่องยืนยันเรื่องนี้ ยังไม่ได้มีการอนุญาตแต่อย่างใดซึ่งหากมีเรื่องนี้เข้ามาก็จะพิจารณาตามกระบวนการและหลักเกณฑ์ที่กําหนดไว้ตามกฎหมายเช่นมีแผนการดําเนินการสํารวจแร่ถูกต้องหรือไม่นะครับยละเยดต่างๆครบถ้วนหรือไม่โดยเฉพาะการดูแลพื้นที่ฟื้นฟูนะครับหลังการสำรวจถูกครบถ้วนภายในระยะเวลาระยะเวลา5ปีที่กฎหมายกำหนดนี่คือคำชี้แจงของภาครัฐเรื่องเหมืองทองอัคราประการแรก ะะที่หุ้นส่วนต้องรู้ว่ามีการฟ้องร้องที่อนุญาโตตุลาการแล้วเนี่ยไทยแพ้หรือย,อยังสรุปไทยไม่แพ้บอกมีการไทยเสียเงินไปหรือย,อยังสี่หมื่นล้านไม่มีไม่ไทยไม่ได้เสียเงิน4ี่หมื่นลงหมื่นล้านอะไรนั้นเป็นข่าวโกหกนะครับประการต่อมานะครับในประการที่3ตอนนี้เรื่องอาชีบัตรอาชีบัตรคืออะไรบางคนเข้าใจว่าอาชีบัตรคือใบอนุญาตให้เขาไปทําเหมืองแร่เหมืองทองได้เลยไม่ใช่นะฮะ อาแชบัตรคือใบเพื่อที่จะเข้าไปทำการสำรวจจุดที่เกิดเหตุกับจุด2 0 0แสนไร่เนี่ยที่ทำใหม่เนี่ยจุดเดียวกันไหมคนละจุดคนละพื้นที่นะครับและเขาบอกว่ามีการต่อรองกันหรือเปล่ามีการโน่นนี่นั่นซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วว่านะครับวิธีการแก้ไขเรื่องเหมืองทองอัคราให้ไปทำการเจรจาเขาต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทย นะครับเรื่องของอนุญาโตตุลาการเป็นเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องของสิทธิในอาณาเขตนะเรื่องของการเหมืองทองจะให้ไม่ให้เป็นสิทธิในอาณาเขตของไทยนะครับอนุญาโตตุลาการจะมาใช้สิทธินอกอาณาเขตได้ไหมไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เราควรรู้นะครับ <S <S เขาไปเรียกร้องเนี่ยเขามีสิทธิเรียกร้อง<ม>ไหมเขามีส <Rab> e <ม>ิทธิเรียกร้องนะครับอัราเขาไปทําประกันไว้กับบริษัททําประกันภัยซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นบริษัทประกันภัยได้จ่ายให้กับอักราไปเรียบร้อยแล้ว ใกลข้อเรียกร้องที่เข้าไปร้องอนุญาโตตุลาการซึ่งเป็นประเทศออสคืออักลาก็เป็นบริเทศออสเตรเลียนะครับเขาเจรจาขอบอกว่าขอให้เจรจาการและกลับมาทําใหม่ได้ไหมนะครับผมก็เรียนว่าในตอนนั้นในปีประมาณ6ปีที่แล้วผมบอกว่าตอนนั้นประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากพิษของไซยาไนหรือสารหนูเนี่ยได้รับผลกระทบจากกรณีของเหมืองทอง แล้วก็มีการพิสูจน์แล้วพอได้ผลกระทบก็มีการใช้มาตรา4 4ระงับพลเอกประยุทธ์ก็ใช้วัฒกรรมที่ชื่อว่าผมจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวจึงมีคําสั่งปิดเมื่อมีการฟ้องร้องขึ้นมาฝ่ายค้านะเอาประเด็นนี้มาโจมตีก็พลเอกประยุทธ์ก็รับผิดชอบไปสิสี่หมื่นล้านแพ้ไปแล้วสรุปมันยังไม่แพ้นะครับและผมเรียนไว้ก่อนหน้านี้ในเชิงงานสังเกตรรว่าควรจะไปทําการเจราจานะครับเจรจารดูว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมแล้วฝังเงื่อนไขข้อเจรจารที่ออกมาก็คือว่าเนี่ย นะเขามีพื้นที่ใหม่ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเขาขอสํารวจได้ไหมเป็นหุ้นส่วนให้สํารวจไหมะนะฮะเรามีแต่ได้กับได้แล้วก็เราก็ได้ค่าภาคหลวงค่าสัมปทานเขาทารูปแบบใหม่ไม่มีผลกระทบกับประชาชนเริ่มต้นมันต้องอะไรทาการสํารวจก่อนก็รัฐบาลก็ให้สํารวจผิดปกติไหมก็ไม่ผิดปกตินะครับใช้เวลากี่ปีในการสํมรวจ5ปีอีกนานไหมอีกนานถึงเวลนั้นเนเัฐบบาลไปเรรียย้อ <c oughs> แค่นั้นนะนะครับคนเข้าใจว่าอาชาบัตรคือการที่จะให้อนุญาตเลยไปขุดเหมืองแร่รือไม่ใช่ฮะไปขุดไปสำรวจสำรวจเสร็จก็ต้องเก็บไว้อย่างเดิมนะครับพอสำรวจเสร็จไม่เจอเนี่ยก็ต้องเก็บไว้อย่างเดิมถือสำรวจเจอต้องมาขออนุญาตขุดอีก <c oughs> นะครับไม่ง่ายแล้วก็ต้องมีหลักเกณฑ์เนี่ยต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ้าที่ต้องไปสำรวจคือเริ่มต้นใหม่อ่ะเซตซิโลว่า,างไงนะครับโดยมีหลักอะไร จะต้องไม่มีผลกระทบต่อประชาชนเพราะการปิดเหมืองทองคราวที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องเพราะเกิดมาจากผลกระทบที่เกิดจากประชาชนนะครับประชาชนได้รับผลกระทบประเทศได้รับความเสียหายนะครับใบค่าไม่พอคุ้มค่าภาคหลวงคือเอาทองไปแล้วจ่ายเงินไี่เราน้อยไม่คุ้มคราวนี้เราต้องได้มากกว่าเดิมประการแรก2ต้องไม่กระทบของประชาชนมี2หลักที่สําคัญนะครับสรุปเหมืองทองอาัคารา เราไม่ได้แพ้คดีนะฮะนี่ควรจะรู้ความจริงนะครับอันที่2นะครับจ่า,จาย4ี่หมื่นล้านก็ไม่มีการจ่ายนะเป็นเพียงการโจมตีผลประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการเมืองเพื่อมีเป้าหมายในการโจมตีบนอกประยุทธ์ก็แค่นั้นเองนะครับแล้วก็อาชญาบัตรที่บอกว่าโอ้ยไปแลกเขาอนุญาตตั้ง4ี่แสนไล่นะครับมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพื่อแลกไม่ถูกฟ้องจริงไหมไม่ใช่ฮะเป็นเรื่องของการสํารวจนะครับสืบวจก่อนต้องใช้เวลาอีกนานหรือห้าปียางต่ำ นี่คือความจริงฮะเรื่องเหมืองคองอัครานะครับเรื่องอาชีาบัตรที่เกิดขึ้นนะต้องใช้เวลาอีกนานไหมอีกนานนะเรื่องนี้ก็ใช้ไม่ประเด็นในการโจมตีคาโกหกที่เกิดขึ้นซ้ําๆก็อย่าไปเชื่อนะฮะวิธีการเอาชนะคําโกหกด้วยการพูดความจริงนะความจริงมีสิ่งเดียวความจริงมีสิ่งเดียวความจริงจะอยู่มั่นคงถาวรตลอดไปวิธีการเอาชนะความจริงก็คือพึงเอาชนะคำโมดเทสด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศัก์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไปถามมาหลายที่อิตี้แล้วว่า้าทำยังไงที่จะเข้าชมรมผู้สูงอายุได้เขาบอกต้องอายุ60เที่ยวนี้ก็ต้องก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเข้าได้แล้วเมื่อกี้ก็เจอคนที่60ได้วยกันปีนี้ เหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้แต่แก้วดวงหนึ่งช่างน้ำยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพอไปด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธามือจับปากกาสมุดทุกหน้าผากเพียรสร้างสรร i นีาณอินคำสิริรัญญาปินกันธาสิริรัตน์ทรงคำ